ครับ สวัสดีครับ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาทำการสร้าง API กันต่อ หลังจากคราวที่แล้วเนี่ย เราได้คุ้นเคยกับการสร้าง API ด้วยตัว App Script เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราได้ลองเรียกตัว API ผ่าน ทางบอทน้อยไปแสดงผลบนหน้าแอปพลิเคชัน Line กันเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า ในคราวที่แล้วเนี่ยยังเป็นการสร้างตัว Flex ที่มันเป็นแบบ static เนาะก็คือยังไม่ได้ ใส่ข้อมูลที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือลักษณะเป็น dynamic นะครับ วันนี้ เรามี เป้าหมายของเราก็คือการสร้าง ตัว API สำหรับ แสดงรายการสินค้า ซึ่งรายการสินค้าของเราจะเก็บอยู่ใน Google Sheet นะครับ ลักษณะเดียวกับการเก็บไว้ในฐานข้อมูล จากนั้นน่ะ ถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนแปลงรายการสินค้า ตัวบอทน้อยก็สามารถที่จะเรียกรายการสินค้าตัวใหม่ ขึ้นมาได้แบบ dynamic ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ นั่นคือเป้าหมายของเรา จะทำยังไงนั้นนะครับ เรามาเริ่มกันเลยแล้วกัน ไปครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าเป้าประสงค์ของเราเนี่ย เราต้องการใช้ตัว Google Sheet เป็นตัวฐานข้อมูล เพราะนั้นก็ให้ทุกคนเข้าไปในตัว Google Drive ของเราเองนะครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ ไว้สักโฟลเดอร์หนึ่งไว้สำหรับเก็บ ตัวข้อมูลตัวนี้นะครับ ของผมก็จะสร้างโฟลเดอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อบอทน้อย แล้วก็ให้ทุกคนสร้างตัว Google Sheet ขึ้นมา1ไฟล์นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ตั้งชื่อ เป็น อะไรก็ได้นะครับ ของผมเป็น Product DB แล้วกัน แล้วก็ ในตัวคอลัมน์ตัวนี้ก็สร้างเป็นลักษณะ แล้วก็ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็คือเราก็จะมีคอลัมน์ ต่างๆ ก็คือมี ID มี name นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นราคา สินค้านะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นจำนวน แล้วก็นี้ก็จะเป็นตัวรูปภาพ โอเคนะครับ ก็ได้ประมาณนี้แล้วเราก็ ไปที่ส่วนขยาย ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกมาที่ App Script มันก็จะลิงก์มายังตัว App Script ของเรา ครับ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ ของโครงการ ตั้งชื่อของโครงการก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็น ผมขายทุเรียนเนาะ ของผมก็เป็น durian shop แล้วกัน จากนั้นเดี๋ยวเราเอาโค้ดตัวเดิมๆที่เราเคยทำไว้ มาไว้ในนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อตัวนี้เป็น test JSON แล้วกัน เดี๋ยวโค้ดเดี๋ยวผมจะ ใส่ให้ไปอยู่ข้างล่างนะครับ ในข้างล่างของคลิปนี้ ทุกคนสามารถที่จะลิงก์ได้ โอเค ครับโค้ดตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาใส่ไว้ที่ใต้ลิงก์ของคลิปของเรานะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นโค้ดตัวเก่านะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้เราสร้างโค้ดอีกตัวหนึ่ง ก็ สร้างไฟล์ใหม่นะครับ กดไปแล้วก็ สร้างตัวเราเตอร์ จริงๆตัวนี้ก็น่าจะมีกันมาตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วเนาะ เราเตอร์ ก็โค้ดตรงนี้เดี๋ยวผมจะวางไว้ให้ด้านล่างนะครับ เราก็ใช้ test JSON ก่อน เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เอาแค่นี้ก่อน กด save อันนี้ก็ถ้าเกิด action เท่ากับ test JSON ก็จะไปเรียกตัวฟังก์ชัน test JSON ซึ่งฟังก์ชัน test JSON ก็อยู่ใน test JSON ตัวนี้ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะส่ง hello world กลับไปเป็นลักษณะของ JSON message กด save แล้วเราก็ทำการ จัดการให้มันใช้ได้ตัวนี้นะครับ ก็คือ manage กดลงไป เสร็จแล้วตรงนี้มันใช้งานครั้งแรกนะครับ ใช้งานครั้งแรกเนี่ยมันจะต้อง มีกระบวนการในการ สร้างตัว โปรเจกต์ใหม่อีกนิดหนึ่งนะครับ มันก็จะให้เราเลือกตัวประเภทของโครงการให้กดตัวฟันเฟืองตรงนี้ เราก็เลือกเป็น Web App ครับ เป็น Web App API ก็ ตรงนี้อย่าลืมนะครับ ตรงนี้ต้องให้ทุกคน ใช้ได้นะครับ ไม่งั้นเราจะใช้ได้คนเดียวนะครับ ตัว API ตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เลือกเป็นฉันนะครับ โอเค ก็น่าจะ โอเคนะครับ เช็คดูให้ดีนะครับ ตรงนี้เป็นทุกคนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นฉันครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ ผมก็กดปุ่ม deploy นะครับ ก็คือตัวนี้ทำให้ใช้งานได้ โอเค ตอนนี้ผมก็จะได้เว็บแอปซึ่งเป็น URL เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง URL ตัวเนี้ย ทุกคนสามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราติ๊กแล้วใช่ไหมครับว่าให้ทุกคนใช้ ทีนี้เราก็ลองเรียกดู ต้องระบุ action ด้วยนะครับ action เท่ากับ test json อันนี้เนี่ยเราต้องระบุเพราะว่า เราเขียนไว้ในตัวไฟล์ router ใช่ไหมครับว่า ตัวไฟล์ router ตรงนี้ว่า ถ้า action เท่ากับ test json มันจะมาเรียกฟังก์ชัน test json นะครับ ซึ่งฟังก์ชัน test json เนี่ย ตอนนี้นะครับ มันจะ return ตัว hello world กลับไป ถ้ามันถูกต้องอะนะ เราเรียกด้วย URL ของ web app ตัวนี้ ลองกดดูนะครับ มันจะ return hello world หรือเปล่า โอเค อันนี้คือข้อความ JSON message ที่ตัว API มันส่งมาหาเรานะครับ อันนี้ก็คือผมจะทบทวนในการสร้าง API ด้วย App Script ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราเขียน API ได้แล้วนะครับ แล้วก็เรียกใช้ได้ด้วยนะครับ โดยการเรียกใช้เนี่ยอาจจะเรียกใช้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์อย่างที่ผมทำก็ได้ แล้วก็สามารถที่จะไปเรียกใช้ผ่านตัว Chatbot ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปลองเรียกใช้บน Chatbot กันดูก็ได้ครับโอเคนะครับ เป็นการทบทวน ทีนี้ถ้าเกิดจะเรียกใช้บนตัว Chatbot เราก็ต้อง ไปที่บอทน้อยนะครับ เราใช้บอทน้อยนะ เข้าสู่ระบบ โอเค เข้าไปในตัว Chatbot ของเรานะครับ ทุกคนน่าจะเชื่อมต่อตัว Chatbot เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วผมก็ไปที่ตัว API ตัวนี้ API ตัวนี้นะ แล้วก็ไปสร้างตัว กดปุ่ม add เพื่อสร้าง API ตัวใหม่นะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อว่า test JSON แล้วก็เอาตัว URL ครับที่เป็น URL ของเว็บแอป เมื่อกี้ที่เรา deploy ไปนะครับ เดี๋ยวไปก๊อปมาใหม่ก็ได้นะครับ กดตัวนี้นะ แล้วก็ไปคัดลอกตัวเว็บแอปตัวนี้มา ครับ แล้วก็เอามาใส่ในตัว URL ของ API ของบอทน้อย อย่าลืมนะครับ ต้องระบุ action ด้วย เท่ากับ test JSON ลักษณะนี้นะครับ เหมือนกันเลยกับที่เราเรียกผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์ตัวนี้เมื่อกี้นะครับ มันจะต้อง return hello world ออกมาที่บอทน้อยด้วย โอเคครับ API ของบอทน้อยก็น่าจะโอเคกด save เดี๋ยวเรามาเรียกใช้ตัว API ตัวนี้กันดูครับ ก็วิธีการเรียกใช้ง่ายๆ ก็ไปที่ตัว train bot ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว intent สร้าง intent ใหม่ขึ้นมาสักตัวหนึ่งครับ ผมสร้าง intent ชื่อว่า test JSON แล้วกัน intent test JSON อยู่นี่ เสร็จแล้ว expected phrase ตัวนี้ผมก็ใส่เป็น test JSON แล้วกัน ก็กด train เสร็จแล้วก็ตัว response แล้วก็ใส่ตัว response เข้าไป ผมก็ใส่ text ไปนิดหนึ่งนะครับว่า ทำทดสอบ test JSON ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นข้อความแล้วก็มีตัวการเรียก API นะครับ กดไปที่ API ตัวนี้ เดี๋ยวใหม่นะครับ กดไปที่ตัว existing object แล้วก็เลือกมาที่ตัว API ตัวนี้ เสร็จแล้วเมื่อกี้เราสร้างชื่อ API ก็คือตัวนี้นะครับ API test JSON นี้นะ กด select โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย พอมันเรียก API เสร็จตัว API ที่อยู่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์มันก็จะ return ตัวไอ้นี้มาให้เรานะครับ ตัว JSON ไม่เสร็จลักษณะเนี้ยนะครับ วิธีการที่จะเอามาพิมพ์นะครับ ในตัวบอทน้อยเนี่ยก็ใช้ตัว text ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เรียกชื่อ API test JSON นะครับ แล้วก็ตัว field มันชื่อ payload เอ๊ะใช่ไหมขอดูหน่อยนะครับ payload ใช่ครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะได้นะครับ ผมกด save เรียบร้อย เสร็จแล้วผมก็ เปิดตัว Line ขึ้นมา ตัวบอทน้อยของผม โอเค อันนี้คือตัว Chatbot ที่เชื่อมต่อกับบอทตัว Line ที่เชื่อมต่อกับบอทน้อยนะผม พิมพ์ข้อความว่า test JSON โอเคไหมครับ มันก็จะขึ้น Hello World ตัวนี้คือตัวที่ตอบมาจากตัว API นะ ส่วนตัวนี้คือที่เราตอบมาจากตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัว text response โอเคนะ อันนี้คือการเชื่อมต่อกับตัวบอทน้อยนะครับ แล้วก็บอทน้อยส่งข้อความมาแสดงผลที่ตัว Line Application อันนี้คือพื้นฐานที่เราผ่านมาแล้วในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ โอเค คราวนี้เนี่ย อันเนี้ยก็ผ่านไปนะครับ เป็นการทบทวนทีนี้ใน step ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้าง API ในการเชื่อมต่อกับตัว Google Sheet กันดู นะครับ ว่ามันจะต้อง ทำยังไงบ้างนะครับ โดยเดี๋ยวเราจะ สร้างข้อมูลใน Google Sheet ครับผมก็สร้างเป็น สินค้าแล้วกัน ของผม A001 ตรงนี้ต้องเป็นอันนี้ Product ID ซ้ำกันแหละผมลบไปตัวหนึ่ง ลบคอลัมน์ ก็จะเป็น ทุเรียนนกหยิบ ราคา ก็ใส่ไป 510 600 ก็ว่าไปนะ A 002 A 003เป็นทุเรียนพื้นเมืองไหนนะครับของผม อันนี้400มีอยู่3ลูก แล้วตัวนี้ก็จะเป็นรูปภาพครับตัวรูปภาพก็ ให้เราไปสร้างรูปภาพ กลับไปที่บอทน้อยนะครับ เพื่อที่จะไปสร้างรูปภาพอันนี้เซฟ ไปที่ตัว Object นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกไปที่ Image ตัวนี้นะครับ แล้วก็ กด Add ก็ เอารูปภาพ ใส่เข้าไปนะครับก็อัปโหลด ตรงนี้นะครับอัปโหลด แล้วก็ดึงรูปภาพใส่เข้าไป แล้วก็ตั้งชื่อให้มัน อย่างนี้นะครับของผมมีอยู่แล้ว ก็คือผมสร้างมาแล้วตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอารูปภาพ ที่ผมสร้างไว้แล้ว ตัวนี้นะครับ ผมก็เข้าไปที่ตัวดินสอตัวนี้นะ เสร็จแล้วผมก็ก๊อปตัว URL ตัวนี้มา แล้วก็เอามาใส่ในตัว Google Sheet ของผมกำปั่นทองตัวนี้ เราก็จะได้เป็น URL อย่างนี้เนาะ นกจิบ นกจิบ มีนกหยิบไหมครับ นี่นกหยิบ เอามา วางไป แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ก็คืออีนัก โอเคผมก็จะมีข้อมูลอย่างนี้นะครับ จะมี product ID product name product price product quantity แล้วก็ product picture นี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเขียน API เพื่อที่จะดึงข้อมูลตัวนี้ครับ ส่งไปให้กับผู้เรียก โดยเหมือนเดิมครับ เราก็จะเขียนเป็น API แล้วก็จะลองเรียกด้วยตัวเบราว์เซอร์ดูนะครับ และจากนั้นเราก็จะใช้ตัวบอทน้อยเนี่ยครับ เรียกตัว API ตัวนี้เพื่อจะเอาข้อมูลไปแสดงบน แอปพลิเคชัน Line กันดูโอเคนะครับ ทีนี้เรากลับมาที่ตัวสคริปต์ ของเรานะครับ ให้ทุกคนไปสร้างไฟล์ใหม่ นะครับ ก็ test connect แล้วกัน Google Sheet โอเค ครับ เดี๋ยวโค้ดผมก็จะวางไว้ให้ ที่ด้านล่างแล้วกันนะครับ ผมก็เอาโค้ดผมมา นี้นะครับ test connect test connect Google Sheet ตรงนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นตัว ของเรานะครับ ก็เปลี่ยนไปเป็นตัว Google Sheet ของเรา นี้ผมใช้โค้ดตัวนี้นะครับ ผมก็ต้องกดแชร์ นะครับ Google Sheet ของผมตัวนี้นะครับ กดแชร์เลยครับ กดปุ่มแชร์ อันนี้เวลาเราแชร์ต้องแชร์ให้กับ ทุกคนด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ แชร์ให้เป็น Editor ไปเลย เพราะว่า เดี๋ยวจะให้บอทเนี่ย นะครับแชร์เป็น Editor ไปเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวจะให้ตัวบอทน้อยนะครับ เข้ามา insert ข้อมูลลงในตัว Google Sheet นี้ได้ด้วยนะครับ มาปรับมาแก้ เพราะถ้าเกิดเราไม่แชร์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวตัวบอทน้อยของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาจัดการได้ครับ ก็ให้แชร์เป็นทุกคนที่มีลิงก์แล้วก็เป็น Editor เลยนะครับ ผมคัดลอกลิงก์มา เสร็จแล้วก็เอามาวางในตัว ตรงนี้นะครับ มาวางตรงนี้นะครับ ในตัว Spreadsheet App ตัวนี้ มันจะเป็นการระบุว่าตอนนี้เราจะเชื่อมต่อกับ Sheet ชีตไหนนะครับชีตไฟล์ไหนไม่ใช่ชีตไหน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว ชีตของตัว Google Sheet นะครับ เดี๋ยวเราจะ คืออะไร โอเค ตัวนี้คือตัว ชีตนะครับ เดี๋ยวเรามาที่ตัว Google Sheet ของผมเมื่อกี้ปิดไปเหรอ เปิดขึ้นมาใหม่ อยู่ไหนอ่ะ อุ้ย ของผมหายไปไหนอ่ะ อันนี้ครับตั้งชื่อชีตผมตั้งชื่อชีตใหม่ ชีตชื่อว่าสินค้า โอเคนะ ชีตตัวนี้ชื่อว่าสินค้านะครับ เพราะฉะนั้นในโค้ดของผมเนี่ย ตรงนี้ผมก็ต้องเขียนว่า ผมจะ ติดต่อกับชีตที่ชื่อสินค้านะครับ ส่วนตัวนี้เป็นชื่อไฟล์ใช่ไหมเป็นชื่อตัว Google Sheet ซึ่งตัว Google Sheet อาจจะมีหลายชีตย่อยอยู่ในนี้นะครับ แท็บข้างล่างนี่นะ โอเคนะ ทีนี้ ก็ทำการดึงข้อมูลนะครับ อันนี้คือดึงข้อมูลตั้งแต่ โรที่ 2 คอลัมน์ที่ 1 นะครับ จนถึงโรสุดท้าย แล้วก็คอลัมน์สุดท้าย ที่มีข้อมูลอยู่นะครับ ในที่นี้ของเราก็ เราไม่สนใจตัวโรที่ 1 เพราะว่าโรที่ 1 มันเป็นตัว header นะครับ ก็จะสนใจโรที่ 2 ส่วนคอลัมน์ก็จะมีกี่คอลัมน์ครับ 1 2 3 4 5 คอลัมน์ 5 คอลัมน์ ผมก็จะ อ่านมาได้แล้วนะครับ มันก็จะมาเก็บอยู่ในตัว list ตัวนี้ จากนั้นผมก็ไล่เปิด ครับ ไล่เปิด อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ลบทิ้ง ผมก็จะเปิด ตัว row ทุก row นะครับ เปิดทีละ row ทีละ row นะครับ row ที่ J J มันเป็น0ก่อนก็ row ที่0 row แรกนั่นเอง คอลัมน์0คอลัมน์1คอลัมน์2คอลัมน์3คอลัมน์4ใช่ไหมครับ ก็ คอลัมน์1คอลัมน์2คอลัมน์3คอลัมน์4คอลัมน์5ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ โอเค จากนั้นผมก็เอามาสร้างเป็นตัว list ตัวนี้นะครับ คือเอา product ที่ผม get มาได้1 row เนี่ยนะ จับยัดลงไปใน list เพราะนั้นตัว list product เนี่ยสุดท้ายมันก็จะมีข้อมูลอยู่เท่ากับจำนวน row ที่มีข้อมูลของผมตัวนี้ก็จะ 1 2 3 3 ก้อนข้อมูลนั่นเองครับ จากนั้นผมก็เอาก้อนข้อมูลที่ได้นะครับ เนี่ยครับยัดกลับมาคล้ายๆกับ Hello World เมื่อกี้เนาะ เห็นไหมครับคล้ายๆกับ Hello World เมื่อกี้ ครับผมก็ทำการเซฟ เสร็จแล้วอย่าลืมไปแก้ในตัวเราเตอร์ด้วยนะครับ ตัวเราเตอร์ตัวนี้ก็คือฟังก์ชันชื่อว่า Google Sheet ใช่ไหมครับก๊อปไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็ไปในตัวเราเตอร์นะครับ ตัวเราเตอร์ผมก็เพิ่มเข้าไปเป็น action เท่ากับ ให้ return ฟังก์ชันตัวนี้ โอเค ก็น่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมก็ทำการ deploy ตัวนี้ กดไปที่ดินสอ กดไปที่เวอร์ชันใหม่ แล้วก็เช็คตรงนี้ทุกคนนะ ทุกคนมันก็ เดิมเป็นทุกคนอยู่แล้วก็โอเคนะครับ กดทำให้ใช้ได้ มันก็ถ้าถามสิทธิ์เข้าถึงเนาะ ก็อนุญาตไปครับ โอเค ก็อนุญาตไปครับ ต้องกดอนุญาตนะครับ ไม่งั้นตัวบอทมันจะ ตัว API เนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะเข้ามาใช้ตัว Google Sheet ได้ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะก๊อปตัว URL ตัวนี้ไปลองดูนะครับ Web App ก๊อปไป อันนี้ action เท่ากับ test connect Google Sheet ใช่ไหม โอเคไหมครับ อันนี้นกหยิบเนาะ กำปั่นทองอีหนัก นะ ถ้าผมเพิ่มเข้าไปสักตัวหนึ่งไหม A 004 เรียน กบ สุวรรณ 700ทุเรียนกบสุวรรณ อันนี้นะ โอเค แล้วผมก็รันตัวนี้ใหม่ ผมไปเอาตัว URL มาใหม่ นี่เนาะ URL web app ตรงนี้เนาะคัดลอก แล้วก็ วางใหม่ Ctrl V action เท่ากับ connect Google Sheet โอเค อันนี้มีอยู่ 3 ตัวเนาะ มีมาแล้วกบสุวรรณเห็นไหมครับ ก็แสดงว่ามันสามารถเชื่อมต่อกับตัว Google Sheet ตัวนี้ได้นะครับ เพราะนั้นเวลาข้อมูลใน Google Sheet เปลี่ยนแปลงเนี่ย ตัว API สามารถที่จะไปดึงมาได้นะครับ แล้วก็ส่งให้กับผู้เรียกอย่างเช่นตัว Chatbot เป็นตัวเรียก API ตัวนี้นะครับ เพราะนั้นตัว Chatbot เนี่ยก็จะได้รับข้อมูลที่ทันสมัยเสมอนะครับ ถ้าเกิดมีการอัปเดตเมื่อไหร่เนี่ย ข้อมูลที่เขาได้รับที่ Chatbot ได้รับก็จะเป็นข้อมูลใหม่ตลอดเวลา โอเคไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นการทดสอบการเชื่อมต่อ ตัว Google Sheet นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน ตัวโค้ดนะครับ โค้ดที่เราต้องใช้อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่ไว้ให้ที่ใต้ลิงก์นะครับ ใต้ลิงก์ ของคลิปนี้เลย ก็จะมีอยู่ ประมาณนี้นะครับ ก็ ในคลิปนี้ก็ขอจบประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ย ก็จะมา ดูในเรื่องของการ ทำ Flex นะครับ ให้เป็นแบบ Dynamic นะครับ โดยใช้ข้อมูลจากตัว Google Sheet เนี่ยครับ เป็นตัวสร้าง ให้มันเป็นข้อมูลที่มันสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงได้นะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ